สรุปข่าวสำคัญประจำเดือนธันวาคม 2568 จังหวัดภูเก็ตจัดพิธีเนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติประจำปี 2568 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ซึ่งเป็นวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ โดยมีนางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต นายสุวิทย์ พันเสงี่ยม นายธีรพงษ์ช่วยชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต หัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนเข้าร่วม ในวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ณ หอประชุมมหิศรภักดี ศาลากลางจังหวัดภูเก็ต ทั้งนี้วันเดียวกันนายธีรพงษ์ช่วยชู รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาถวายพระราชกุศล ณ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งภูเก็ต หมู่ที่ 6 ตำบลเทพกระษัตรี จังหวัดภูเก็ตประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลปัญญาสมวาน หรือ 50 วันแห่งการสวรรคต ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบำเพ็ญกุศล ปัญญาสมวาน หรือ 50 วันแห่งการสวรรคต เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ถวายเป็นพระราชกุศล พร้อมด้วยนายกองเอกอดุลชูทอง นายสุวิทย์ พันเสงี่ยม รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ส่วนราชการ ข้าราชการพลเรือน ตุลาการ อัยการ ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนร่วมในพิธี ด้วยความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ณ วัดมงคลวราราม อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายพระพรชัยมงคล และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระกุศล แสดงความจงรักภักดี และน้อมสำนึกในพระกรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา โดยมีนางกุสุมาน พงศิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนชาวภูเก็ตเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง ณ วัดเทพวนาราม หรือวัดมานิก ตำบลศรีสุนทร อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตต้อนรับไฮซีซั่น เปิดเทศกาลฤดูกาลท่องเที่ยวภูเก็ต ณ หาดป่าตอง นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เป็นประธานในพิธีเปิดงานเทศกาลเปิดฤดูกาลท่องเที่ยวภูเก็ต ณ หาดป่าตองครั้งที่ 39 ประจำปี 2568 โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวต้อนรับ โดยก่อนพิธีเปิดงานมีขบวนพาเหรดส่งเสริมการท่องเที่ยวกว่า 40 ขบวน สร้างสีสันความตื่นตาตื่นใจ และความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วน ในการสร้างบรรยากาศแห่งความคึกคัก และประสบการณ์ที่น่าประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว ในช่วงเปิดฤดูการท่องเที่ยวหรือไฮซีซั่น ณ หาดป่าตอง โดยปีนี้ดำเนินการเป็นปีที่ 39 ภูเก็ตเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ครั้งที่ 1 บูรณาการ 12 คลินิกเสริมแกร่งเกษตรกรอำเภอถลาง นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมงกุฎราชกุมาร ครั้งที่ 1 ประจำปีงบประมาณ 2569 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง กลุ่มองค์กรเกษตรกร และวิสาหกิจชุมชน เข้าร่วมบูรณาการให้บริการแก่เกษตรกรและประชาชนในพื้นที่อย่างพร้อมเพรียง ณ โรงเรียนหงหยกบำรุง ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ภูเก็ตรวมน้ำใจช่วยกาชาด 2569 ระดมทุนหนุนภารกิจสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ด้อยโอกาส นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต และประธานที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานในกิจกรรมภูเก็ตรวมน้ำใจช่วยกาชาด 2569 ระดมทุนหนุนภารกิจสาธารณกุศล ช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ด้อยโอกาส โดยมีนางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และประธานชมรมแม่บ้านมหาดไทย ตลอดจนคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต ภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตกำหนดจัดงานประจำปีของดีภูเก็ต 2569 ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2568 ถึงวันที่ 6 มกราคม 2569 ณ เวทีกลางสะพานหินภูเก็ต เพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์ผลงานของหน่วยงานราชการในพื้นที่ และเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนการดำเนินกิจการด้านสาธารณกุศลของสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเยี่ยมและให้กำลังใจนักเรียนทุนพระราชทานโรงเรียนกะทู้วิทยา รุ่นที่ 15 ประจำปี 2568 นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนางกุสุมาน พงษ์สิทธิถาวร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ต และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดภูเก็ต ลงพื้นที่โรงเรียนกะทู้วิทยา เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามผลนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานรุ่นที่ 15 ปี 2568 มุ่งติดตามด้านการเรียนความประพฤติ การดำเนินชีวิต และการใช้จ่ายเงินทุน พร้อมให้คำแนะนำสร้างขวัญกำลังใจให้แก่นักเรียนทุนและครอบครัว ในการนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้ให้โอวาท เน้นความภาคภูมิใจและให้ความสำคัญกับการศึกษาเป็นหลัก ด้านเหล่ากาชาดจังหวัดภูเก็ตได้มอบถุงยังชีพเพื่อช่วยเหลือและเสริมกำลังใจ สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของจังหวัดในการพัฒนาเยาวชนสู่กำลังสำคัญของประเทศอย่างยั่งยืน ภูเก็ตเปิดใช้งานระบบภูเก็ตสมาร์ทเพียร์ ยกระดับความปลอดภัยการเดินเรือ เสริมความเชื่อมั่นการท่องเที่ยวทางทะเล นายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วยนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เปิดใช้งานระบบภูเก็ตสมาร์ทเพียร์ ณ ท่าเทียบเรือท่องเที่ยวอ่าวฉลอง ยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยการเดินเรือและการท่องเที่ยวทางทะเลของจังหวัด โดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ลงทะเบียนผู้โดยสาร ตรวจสอบข้อมูล และแจ้งเหตุฉุกเฉิน เชื่อมโยงข้อมูลกับศูนย์สั่งการกลาง เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการของหน่วยงาน สร้างความอบอุ่นและความเชื่อมั่นให้แก่นักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้ขับเคลื่อนนโยบายสมาร์ทซิตี้เพื่อยกระดับท่าเรือสู่มาตรฐานสากล ตอกย้ำความพร้อมของภูเก็ตสู่เมืองท่องเที่ยวคุณภาพระดับนานาชาติอย่างยั่งยืน